รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Life Cycling เติมชีวิตให้ทุกวัน
สายลมที่หอบเอาความชุ่มชื่นของทะเลมากระทบกับผิวกายเรา ในขณะที่อยู่บนอานจักรยาน ความลงตัวระหว่างการรังสรรค์ของธรรมชาติ กับการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่ทำให้จักรยานกับสถานที่แห่งนี้ไปด้วยกันอย่างสวยงามและลงตัว เส้นทางแห่งนี้ ปราณบุรี สามร้อยยอด ต่อด้วยช่วง Life Cycling Review พบกับอุปกรณ์หัวใจหลักของจักรยานที่สามารถทดแรงเราลงไปได้อย่างเกียร์ไฟฟ้า Shimano ดี ไอ ทู กับคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่ามันดีกว่าเกียร์ธรรมดาอย่างไร และ Life Cycling Legend พบกับสนามแข่งขันจักรยานที่มีความเก่าแก่และท้าทายที่สุดในโลก มนต์ขลังที่ทำให้นักปั่นทั่วโลกต่างเดินทางมาเพื่อชิงชัยในสมรภูมิแห่งนี้ ปารีรูเบ
Life Cycling Legend สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศไดกิน
ถ้าถามว่ารายการแข่งจักรยานสนามไหนขึ้นชื่อเรื่องความยากที่สุด นักแข่งจักรยานอาชีพทุกคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าปารีรูเบ ด้วยฉายาอย่างนรกทางตอนเหนือและราชินีแห่งการแข่งขันวันเดียว ยากที่จะคัดค้านว่าปารีรูเบคือสนามแข่งจักรยานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ดราม่า และความทรงจำที่ยากจะลืม สนามแข่งปารีรูเบเป็นการแข่งขันจักรยานถนนแบบวันเดียวในประเทศฝรั่งเศสที่จัดแข่งต่อเนื่องมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เป็นหนึ่งในห้าสนามแข่งในโลกที่ถูกยกย่องว่าเป็นรายการระดับอนุสรณ์ ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่และมีเกียรติยศสูงสุด เมื่อเทียบกับสนามแข่งขันจักรยานถนนรายการอื่นๆ ศึกปารีรูเบเริ่มแข่งครั้งแรกในปี หนึ่งแปดเก้าหก จัดแข่งโดยสองเจ้าพ่ออุตสาหกรรมสิ่งทอในแคว้นรูเบ โดยคุณทีโอเวียนและมอริสเพเรส รูเบไม่ใช่เมืองที่มีชื่อเสียง บรรยากาศรอบข้างเมืองมีแต่ความเวิ้งว้าง และตัวเมืองเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมและซากปรักหักพัง เป็นผลกระทบจากสงครามโลกทั้งสองครั้งที่เมืองนี้ประสบชะตากรรมต้องเผชิญ ถึงกระนั้นเจ้าพ่ออุตสาหกรรมทั้งสองคนก็หวังสร้างชื่อเสียงให้เมืองรูเบกลับมาโด่งดังอีกครั้ง โดยการสร้างสนามแข่งที่ยิ่งใหญ่และอลังการ ทรมานผู้เข้าแข่งขันที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างกระแสเรียกนักท่องเที่ยว และหวังว่าผู้มีอันจะกินในปารีสจะสนใจเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมเมืองรูเบบ้าง
คือถ้าพูดถึง ปารีสรูเบ สิ่งเดียวที่นึกถึงเลยนะก็คือทางขรุขระแค่นั้นที่ relate ได้นะถ้าพูดถึงจักรยานเสือหมอบ ทุกคนก็ต้องนึกถึงเส้นทางเรียบ ด้วยความเร็วคนมักจะไม่ค่อยเอาเสือหมอบกับทางขรุขระออฟโรดออกมา relate กันแล้วก็ทางที่ค่อนข้างจะ เป็นถนนเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า road bike มันไม่ใช่ออฟโรดอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เอา road bike มาขี่บนทางแบบนี้มัน ดูแล้วท้าทายกว่า
ความโหดหินของรายการปารีรูเบทำให้แฟนๆจักรยานแข่งขันและสื่อแขนงต่างๆเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เพราะสภาพถนนที่ยากลำบากไม่เหมือนกับสนามไหนๆในยุโรปเลยเส้นทางแข่งขันนั้นขรุขระนักปั่นต้องบุกฝ่าถนนหินโบราณหลายต่อหลายช่วงบนระยะทางยาวกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรลัดเลาะไปตามชายแดนฝรั่งเศสตอนเหนือซึ่งถ้าปีไหนโชคร้ายเจอลมพายุจากทะเลเหนือเส้นทางก็จะลื่นเต็มไปด้วยอุบัติเหตุตลอดการแข่งขัน ถ้าปีไหนฝนไม่ตกนักปั่นก็ต้องฝ่าฝุ่นควันที่เกิดจากการปั่นจักรยานบนถนนลูกรัง ในปีที่ฝนตกระหว่างการแข่งฝุ่นโคลนจะเปื้อนเลอะปกคลุมชุดปั่นสีสันสดใสจนคล้ายกับชุดทหารสีหม่น อุปสรรคหลากหลายรูปแบบที่พร้อมจะเข้าตัดทอนกำลังและขวัญกำลังใจของผู้เข้าแข่งขันต่างช่วยคัดกรองนักปั่นที่แกร่งกล้าที่สุดเป็นผู้ชนะรายการ ทั้งหมดนี้เป็นบททดสอบความเป็นนักปั่นที่ยากจะหาสนามแข่งไหนๆมาเปรียบได้
ทางแบบนี้มัน มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอด แล้วก็การ control รถเนี่ยมันยากมาก คือถ้าล้มเนี่ยก็คือต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ไปต่อให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าไม่งั้นคนข้างหลังมาก็ จะล้มทับเรา รู้สึกว่า ไอ้ทางแบบนี้บางทีมันทำให้ skill ในการควบคุมรถมัน มันถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะว่า ยังไงก็ตามอ่ะไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปข้างหลังได้แล้ว คือต้องไปข้างหน้า
ฉายาสนามแข่งปารีรูเบที่ว่านรกทางตอนเหนือนั้นไม่ได้มาจากถนนหินโบราณที่แสนขรุขระและยากเย็นต่อการปั่นอย่างที่เราเข้าใจกันแต่แท้จริงแล้วมันคือคำเรียกเศษซากปรักหักพังที่หลงเหลือจากสงครามต่างหาก ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ผู้จัดการแข่งขันรายการใหญ่ สาม รายจากฝรั่งเศส อิตาลี และเบลเยียม ร่วมมือการจัดลีกจักรยาน The Challenge de Grand Colombo เป็นการรวมเอารายการเกียรติยศอย่างปารีรูเบ มิลานซานรีโม ตูเดอฟรองต์ ทัวร์ออฟแฟลนเดอร์ส ปารีสบรัสเซล ลีเอชบัสตงลีเอช และลาเฟลชวาโลน เข้าด้วยกัน ความยากลำบากและเส้นทางทรหดในการแข่งปารีรูเบกลับเป็นแรงบันดาลใจให้นักปั่นหลายต่อหลายคนใฝ่ฝันที่จะได้ร่วมแข่งขันสักครั้งหนึ่ง อย่าว่าแต่คว้าแชมป์รายการเลย สำหรับพวกเขาการปั่นให้จบถึงเส้นชัยก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้ว
มันคือการขีดเส้นชัยของตัวเองนะจะว่าไปแล้ว คือบางคนอาจจะขีดเส้นไว้ว่าเราแค่ปั่นทางเรียบไปให้จบก็ได้ บางคนอาจจะขีดไกลออกไปหน่อยว่าเราอาจจะมีทางขรุขระบ้าง แต่ว่าไอ้ทางขรุขระในปารีสรูแบร์เนี่ยมัน มันเรียกว่ามันต้องขีดเส้นออกไปจนแบบว่าไม่รู้จะถึงไหนเลยอะกว่าที่คน จะไปถึงเส้นที่ตัวเองขีดไว้เนี่ยมันอาจจะต้อง ใช้ความพยายามมาก ถึงมากที่สุดบางทีก็อาจจะไปไม่ถึงก็ได้แต่เพราะว่าไอ้เส้นที่เขาขีดไว้ด้วยตัวเขาเองบางทีมันอาจจะ ถูกทำให้มันเข้มข้นขึ้นด้วยระยะทางอะในเมื่อเขาเกือบจะไปถึงแล้วหรือว่าถึงไปแล้วก็ตามเหอะพอกลับมาอีกอะไอ้ ความบ้าของคนมันอาจจะทำให้เขาขีดเส้นนั้นเลยออกไปได้เรื่อยๆจากที่ปีหนึ่งเขาอาจจะ ขี่ไปได้ด้วยความเร็วเท่านี้อีกปีหนึ่งเขาอาจจะ ลองใหม่อีกแบบนึง ความโหดร้ายความเลวร้ายของเส้นทางมันอาจจะไปช่วยทำให้ กระตุ้นไอ้ต่อมพวกนี้มันก็เลยดึงดูดคนให้กลับมาได้เรื่อยๆ
ปารีรูเบคือตำนานสนามแข่งจักรยานถนนที่รวมเอามนต์ขลังทุกอย่างในการแข่งจักรยานเข้าด้วยกัน เป็นนาฏกรรมที่ย้อนแย้ง ทั้งโหดร้าย แต่ก็งดงามยากที่จะหาสนามแข่งไหนๆมาเปรียบเทียบได้ และมันกลายเป็นสนามแข่งที่นักปั่นจักรยานทั่วโลก อยากจะพิชิตให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
Life Cycling เติมชีวิตให้ทุกวัน